สวัสดีครับผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอกลับมาพูดเรื่องการบ้านการเมืองของไทยนะฮะ อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากการที่เมื่อไม่กี่วันมานี้เนี่ย ทางศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินใจวินิจฉัยแล้วว่า องค์ประกอบของ สภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยก็จะประกอบด้วย สมาชิกรัฐสภา500คน แล้วก็400คนนั้นจะมาจากเขตเลือกตั้ง แล้วก็อีก100คนจะมาจากบัญชีรายชื่อของพรรค นะครับอันนี้เป็นสำคัญ แล้วเมื่อแบ่งออกเป็น2ส่วนแบบนี้แล้วเนี่ย การที่จะให้ประชาชนพลเมืองไปหยอดบัตรเลือกตั้ง ก็จะมี2ใบด้วยกัน ใบหนึ่งก็เพื่อจะเลือกพรรคการเมืองสำหรับไอ้ปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อ อีกใบหนึ่งก็เพื่อจะเลือกผู้แทนราษฎรในเขตเลือกตั้ง ของตนนะฮะนี่ก็เป็นที่ชัดเจน คราวนี้เมื่อประเด็นปัญหาเกี่ยวกับ เรื่อง จำนวนสสอะไรต่างๆเหล่านี้มันผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย มันก็ อำนวยให้การเมืองไทยสามารถที่จะเคลื่อนต่อไปข้างหน้าได้ คือ นั่นที่นี้ก็หมายความว่าเพื่อจะให้มีการเลือกตั้งทั่วไปสำหรับรัฐสภาชุดใหม่ได้ อันนี้ก็ต้องเท้าความมาสักนิดหนึ่งนะครับว่ารัฐสภาชุดปัจจุบันเนี่ย ก็มีชีวิตมาประมาณ3ปีกว่าแล้ว แล้วก็วาระจะหมดลงในเดือนมีนาคมศกหน้านะฮะปี 2566 ก็หมายความว่าจากวันนี้เดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมีนาคมนั้น นะครับก็เป็นระยะเวลาที่เหลืออยู่ของรัฐสภานี้นั่นก็มีนัยยะว่านายกรัฐมนตรีซึ่งมีอำนาจในการที่จะยุบสภานั้น ก็จะรอไปยุบสภาในเดือนมีนาคมก็ได้คือรอให้มันใกล้ๆหรือว่าไปเต็มวาระของรัฐสภาหรือจะยุบรัฐสภาเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้เพราะเป็นสิทธิอันชอบธรรมนะฮะว่าในภายในช่วงประมาณสัก 4-5 เดือนเนี่ย ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถที่จะประกาศ ยุบสภาได้เพื่อให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ อาจจะมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญกฎหมายเลือกตั้งนั้นก็ถือว่ามันเป็นที่ยุติโดยคำวินิจฉัยและก็ข้อตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับนั่นก็ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วก็หมายความว่าจากนี้ไปเนี่ยนะจากวินาทีนี้ต่อไปนั้นพรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องจัดทัพของตัวเองให้มันลงตัว ในเรื่องของผู้สมัครเรื่องของนโยบายหาเสียงที่จะเสนอต่อ ประชาชนนะครับเมื่อกำหนดวันเลือกตั้ง ได้ประกาศขึ้นโดยคณะกรรมการเลือกตั้ง แล้วก็คู่ขนานกันไปนั้นก็จะอาจจะมีเรื่องว่าไอ้การที่จะกระโดดจากพรรคการเมืองหนึ่งไปยังอีกพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยวันนี้เวลามันก็กระชั้นชิดว่าแต่ละสสหรือผู้ที่อยากจะเข้าสู่สนามการเมืองต้องตัดสินใจ ให้โดยเร็วที่สุดว่า จะไปอยู่ในพรรคใด นะครับหรือจะข้ามฟากจากพรรคหนึ่งไปยังอีกพรรคหนึ่งหรือจะอะไรหรือจะมีการตั้งพรรคการเมืองใหม่หรือจะมีการรวม พรรคเล็กพรรคน้อยให้เป็นพรรคใหญ่อะไรหรือไม่ต่างๆเหล่านี้ คงต้องรีบทำกันภายในเดือนธันวาคมนี้เป็นสำคัญนะฮะเพื่อว่าจากเดือนมกราคมจะได้เตรียมการหาเสียงให้มันได้ ให้เต็มที่เพราะฉะนั้นการจัด อะไรฮะพรรคการเมืองให้ลงตัวเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งผมคิดว่าในช่วงเดือนธันวาคมศกนี้นะนั่นก็เป็นหนึ่งส่วนอีกอันหนึ่งที่ประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะยกขึ้นมาพูดขึ้นแล้วรูปร่างหน้าตาของการแข่งขัน ในการเลือกตั้งอีก 4-5 เดือนข้างหน้าหรืออาจจะภายใน2เดือนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร ผมก็มองว่าณวันนี้เนี่ย การเมืองไทยคงจะมี2ขั้ว นะครับ แล้วก็ขั้วที่1ผมอาจจะใช้คำทั่วๆไปก็แล้วกันนะว่าเป็นฝ่าย อนุรักษ์นิยม นะฮะหรือว่าฝ่ายที่คิดเรื่องความมั่นคงหรืออาจจะมีเยื่อใยกับทางฝ่ายกองทัพ นะฮะแล้วก็เป็นพวกที่อะไรค่อนข้างจะอนุรักษ์นิยมในเรื่องของความคิดอ่านทางด้านการเมืองที่อาจจะมองไปที่ในเรื่องของเสถียรภาพและความมั่นคงมากกว่าการเปิดกว้างของการมีส่วนร่วมมีการประท้วงอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งอาจจะดูยุ่งเหยิงแต่ว่าเป็นการแสดงออกซึ่งการใช้ซึ่งสิทธิเสรีภาพอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกับอีกฝากหนึ่งอีกขั้วหนึ่งก็คือเป็นพวกอาจจะใช้คำว่าหัวก้าวหน้าก็แล้วกันนะฮะที่เขาคิดว่าจะต้องมีกฎหมายรัฐธรรมนูญที่มันเป็นประชาธิปไตยให้มากที่สุดมีการกระจายอำนาจมีให้การมีส่วนร่วมการบริหารราชการนั้นประชาชนต้องเข้าถึงซึ่งข้อมูลข่าวสารนะฮะก็เป็นสองขั้วคราวนี้พอแจงออกมาแล้วขั้วฝ่าย conservative หรืออนุรักษ์นิยมมีใครนะฮะแน่นอนณวันนี้ก็ชื่อที่มันขึ้นมาชัดเจนก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่าน นายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะฮะแล้วก็ข่าวที่มันผ่านมาก็ตอนนี้คือว่าทั้งสองคนอาจจะแยกกันไปอยู่กันคนละพรรค นะฮะอันนี้ก็แล้วแต่จะอยู่กันคนละพรรคหรือจะรวมพรรคอะไรกันไปเนี่ยนะฮะจะเป็นไปรวมกันที่พรรคพลังประชารัฐตามเดิมหรือจะไปรวมกันที่พรรครวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นพรรคใหม่นั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองฝ่ายจะต้องตัดสินใจกันแต่ที่มันสำคัญคือว่าจะต้องรักษาแนวร่วม แล้วก็ต้องแสดงซึ่งความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อจะให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้นมีความเป็นปึกแผ่นถ้าเผื่อยังแตกแยกกันอยู่หรือว่าเรื่องยังไม่ลงตัวนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเสริมสร้างความอ่อนแอให้กับตัวเอง แล้วถ้าว่ายังรวมยังอะไรตกลงกันไม่ได้ว่าจะทำยังไงเนี่ยไอการที่จะไปเรียกพรรคอื่นๆเช่นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทย นะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้ว่าเพื่อมาให้เข้าร่วมเป็นแนวร่วมของฝ่าย อนุรักษ์นิยมเนี่ยมันก็จะช้าไปและมันอาจจะไม่ทันการ ในการที่จะเตรียมความพร้อมไว้ทั้งหมดเข้าสู่สนามการเลือกตั้ง นะครับในปีต้นปีหน้าอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นมันก็มีความจำเป็นที่ทางฝ่าย แกนนะฮะอนุรักษ์นิยมดังกล่าวนี้จะต้องผนึกกำลังและให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวของในเรื่องของการจัดการพรรค นะการจัดสร้างทางเป็นแนวร่วมเพราะว่าถ้าทำไม่เสร็จเนี่ยก็อาจจะเตรียมตัวไม่ทันถ้าเตรียมตัวไม่ทันหรือไม่สมบูรณ์ไม่กระชับเต็มที่เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการยกพาน ชัยชนะอันนี้ให้ไปกับฝ่ายก้าวหน้าซึ่งฝ่ายก้าวหน้าก็อาจจะมีพรรคเพื่อไทย ใช่ไหมฮะพรรค ของพลตำรวจเอกเสรีแล้วก็พรรคก้าวไกลนะฮะสองสามพรรคอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็ อาจจะนั่งตีขิมอยู่บนกำแพงก็ได้เพราะว่าเห็นว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั้นค่อนข้างจะยังระส่ำระสายยังไม่ลงตัวอยู่นะฮะเขาก็ อาจจะมีความมั่นใจ ในเรื่องชัยชนะในการเลือกตั้งทั่วไป นะฮะในครั้งหน้าได้นะฮะมันก็คราวนี้ส่วนเขาจะแข่งขันกันในยังไงเขาจะมีข้อเสนออะไรกันยังไงเนี่ยมันก็ อาจจะเป็นเรื่องของมันก็มีเรื่องที่มันค้างคาอยู่คือการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2560 ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั้งภายในประเทศและทั่วโลกว่า มันไม่เป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญที่วางกรอบ ความเป็นสังคมเสรีประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์มันก็ควรจะมีการแก้ไข นะทั้งฉบับให้มันเป็นเรื่องเป็นราวให้มันยิ่งขึ้นหรือว่าอาจจะมีการยกร่างใหม่เพราะมันก็มีการเคลื่อนไหวว่าอยากจะให้มีการจัดตั้งสภายกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาสสรนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่าพรรคการเมืองใดจะมีจุดยืนใดในเรื่องของการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญส่วนอันที่สองก็เป็นเรื่องสำคัญในภาพรวมก็คือเรื่องของเศรษฐกิจ อันนี้ก็อันสืบเนื่องมาจากความถดถอยของเศรษฐกิจของโลกที่มีผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงเพราะเราเป็นประเทศที่ต้องอยู่กับตลาดโลกเราทำมาค้าขายนำเข้าส่งออกเนี่ยเราต้องพึ่งตลาดโลกเป็นสำคัญหรือว่า GDP ผลิตผลมวลรวมของชาติเนี่ยขึ้นอยู่กับการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยประมาณ60% นะฮะเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็รวมทั้งการท่องเที่ยวด้วยให้ต่างๆนานานี้มันก็อยู่ที่ว่าเมื่อมันมีประเด็นปัญหาของความถดถอยของเศรษฐกิจแล้วก็มีปัญหาที่สืบเนื่องมาจากโรคระบาดโควิด -19 การปิดประเทศของจีนซึ่งก็มีผลกระทบต่อห่วงโซ่ ของการทำมาค้าขายแล้วก็มันก็ยังมีผลกระทบจากการคว่ำบาตรรัสเซีย ในการกรณีที่รัสเซียได้กรีทัพเข้าไปลุกลานยูเครนมันก็มีผลกระทบกันโดยมาโดยเฉพาะในเรื่องของพลังงานเรื่องของปุ๋ยเรื่องของธัญพืชเป็นสำคัญนะครับเพราะว่าทั้งยูเครนทั้งรัสเซียนั้นก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วก็รัสเซียก็เป็นแหล่ง ขายน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาติรวมทั้งถ่านหินกับโลกเป็นสำคัญด้วยไอ้ทั้งหมดนี้มันก็มีผลกระทบต่อประเทศไทยเป็นสำคัญมันก็อยู่ที่ว่าแล้วในสภาวะการที่มันไม่ค่อยจะเอื้ออำนวยเนี่ยแต่ละพรรคการเมืองจะมีข้อเสนอ ที่จะเผชิญกับประเด็นปัญหาความท้าทายต่างๆเหล่านี้ได้อย่างไรแล้วก็คู่ขนานไปมันก็ยังมีอีกประเด็นปัญหาคือทางด้านสังคม ก็คือความเหลื่อมล้ำ ในเรื่องรายได้ในเรื่องระดับชีวิตความเป็นอยู่ ภายในสังคมไทยที่มันมีช่องว่างมากระหว่างคนมีมาก เป็นจำนวนน้อยกับคนที่ หาเช้ากินค่ำเป็นจำนวนมากมันมีความไม่แน่นอนมันมีความเหลื่อมล้ำมันก็เป็นประเด็นปัญหาที่แต่ละพรรคการเมืองจะต้องมีข้อเสนอ ให้กับมาสังคมไทยเป็นสำคัญนะอีกประเด็นหนึ่งคือแล้ว พรรคการเมืองจะมีข้อเสนออย่างไรในการที่จะให้ประเทศไทยวางตัวอย่างไร ในเวทีโลกนะฮะในเรื่องของอาเซียนในเรื่องของอินโดแปซิฟิกในเรื่องของเอเปกซึ่งเพิ่งมีการประชุมสุดยอดที่กรุงเทพมหานครไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาไอ้ทั้งหมดเนี่ยแต่ละพรรคการเมืองก็บอกว่าแล้วจะให้ประเทศไทยเนี่ยยืนอยู่ในเวทีโลกได้อย่างสง่างามอย่างไรหรือจะปิดหูปิดตาไม่ยุ่งกับใครอันนี้ก็เป็นเรื่องมันเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศรีเรื่องของหน้าตาของประเทศด้วยแล้วแต่ละพรรคการเมืองมีอะไรที่จะเสนอนะครับอันนี้ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความคิดอ่านของฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับฝ่ายก้าวหน้าเนี่ย มันก็ต้องสะท้อนออกมาในนโยบาย นะครับ ของเรื่องของการที่จะอะไรฮะต่อสู้กับความท้าทายต่างๆของโลกกว้างที่ยืนของประเทศไทยเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็สังคมต่างๆเหล่านี้มันเป็นภาระหน้าที่ของทุกพรรคการเมืองแล้วก็ กลุ่มการเมืองหรือปีกการเมืองของอนุรักษ์นิยมหรือจะฝ่ายหัวก้าวหน้านั้นจะต้องนำเสนอต่อประชาชนเป็นสำคัญเป็นหน้าที่ของเขาและพวกเราเองในฐานะประชาชนพลเมืองก็จะต้องสอดส่องดูด้วยว่า พรรคการเมืองเหล่านี้มีนโยบายอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวถ้าว่าไม่มีเป็นคำพูดลอยๆเป็นวาทะนั้นผมก็อยากจะชวนกันบอกงั้นอย่าไปเลือกพรรคการเมืองเหล่านี้ไม่ได้เรื่องนะฮะเราต้อง ดูซิว่าพรรคการเมืองใดที่มีความเป็นเรื่องเป็นราวเป็นสำคัญเพราะว่านโยบายของเขาเมื่อนำไปปฏิบัติแล้วมันมีผลกระทบ ต่อชีวิตความเป็นอยู่ประจำวันของเราและมันจะมีผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของเราในฐานะเป็นพลเมืองเป็นเจ้าของประเทศด้วยนะวันนี้ก็ขอคุยสู่กันฟังแค่นี้ครับสวัสดีครับ